เราสอนลูกนะสอนลูกให้ทำงานแล้วลูกทุกคนไม่ต้องเกาะขาแม่เขาทำมาหากินเองได้ามาปลูกโรงแรมนี้พูดง่ายๆอ่ะไม่มีเงิน หาครั้งก็ไม่ให้กูจะขายโรงแรมแล้วก็ไปปรึกษากับหลุงพ่อวัดสะแก้วเนี่ยหลุงพ่อบอกว่าเฮ้ย hey, ยมขายทําไมพ่ออาจีนบอกว่าแย่ yeah, นะเงินไม่มีเลยเอาหนะ้าอดทนหน่อยหลุงพ่อบอกอาจีนถ้าอาจินฟังลุงพ่อนะอาจินผ่านพ้นอันที่อันตรายที่ว่ายิ้มเงินไม่ได้กู้เงินก็ไม่ได้ทํำยังไงถ้าดีขึ้นนะอาจีนอย่าลืมนะเอาลูกฉันไปเด้งต่อ พ่ออาเก่งก็รับปากนะขอให้ดีเถอะตั้งแต่ตอนนั้นมากู้เงินมึงนอกได้เด็กที่มาอยู่ร่วมกันก็มาจากหลายที่หลายทิศห,หลายทางครับอัจจังหวัดตาจังหวัดน่านเชียงรายพะเยาส่นวนใหญ่เป็นอย่างทางเหนือก็พี่พปกครองน้อง น้องพี่ที่อยู่มาก่อนก็เป็นตัวอย่างให้น้องนะครับเขาก็เลือกตั้งหัวนหน้ารองหัวนหน้าด้วยด้วยคะแนนเสียงประชามาติเท่าเองเงี้ยครับแล้วก็ให้พี่ดูแลน้องน้องก็ดูแลสมารสามัคทีการมีงานก็ให้ขอยช่วยกันทำนะครับ ของเราทํางานมีให้เงินนะไม่ใช่ให้รวยหรอกให้พอใช้พอกินขอให้สร้างชื่อให้ดีต่อไปให้เขาชมเชยว่านักเรียนที่เราเรียนเนี่ยนนะดีไม่ทร้ายใครไม่โกงใครขยันหมั่นเพียรแม่ก็พมิใจแล้วเดี๋ยวไปเจอที่ไหนข้างนอกนะแม่จํเขาไม่ได้หรอกแต่เจอแม่ต้องเรียกแม่แล้วรุ่นที่เท่าไหร่แม่จะรู้อ๋อรุ่นนี้เหรอเออชื่นใจแล้วฮะแกนี้ชื่นใจพึงใจ มันทีเจอนะแม่แม่เขาเรียกแม่นะอานี้ก็รุ่นผุ่มผม35ครับอ๋อดีดีเราก็พึงใจและเออความสุขข้า13ปีเนี่ยคือเรานะหนึ่งแม่เดีอย่างเดียวไม่มีโลกทานลงนอนหลับอันนี้เป็นบุญของแม่และเราลูกทุกคนไม่ต้องเกาะขาแม่เขาทำมาหากินเองได้เราสอนลูกนะสอนลูกให้ทำงานไม่ใช่มาเอาตัางค์กับแม่บ่อยๆไม่ได้ต้องรู้จักหาเงินแล้วอมเองเก็บเอง แม่จะเล่าให้ฟังว่าคนเราเนี่ยการทําบุญเนี่ยแม่อย่างนี้ทําบุญหนูนะไม่มีน้านมไม่กินแน่นะแต่มีเงินให้ใช้คนเราเนี่ยเราเข้าสังคมเราจะทำยังไงช่วยสังคมได้งไงช่วยเล็กๆอย่างนี้สังคมมันใหญ่เหลือเกินเราก็ได้เงินวันหนึ่งดาวนับเงินเข้ามือท้ายเราต้องออกไปมั่งแม่ไม่ใช่เงินหาง่ายๆแม่ก็หาน้ำบาวเหมือนกันแต่ว่าพยายันเขี่ยออกมาเข้าเดว,ว่าไม่เหนียวไม่งก แต่ใช้ให้ถูกต้องขวาเข้าเก็บเข้านะซ้ายต้องดึงออกมัง่งถ้าตามที่แม่พูดนะทุกคนจะรวยอะไรก็แล้วแต่คนเราซื่อสัตย์ขยันหมั่งเพ็นรแล้วเปนจะรวยค,ยค่อยๆดีค่อยๆดีคนเราจิตใจสําคัญจิตใจต้องซื่อตรงเราทํางานต้องซื่อตรงกับการงานเราครบเพื่อนก็ต้องซื่อตรงกับเพื่อนความคดคนไรไม่เอาทางนั้นอันเนี้เป็นหลักการที่เริ่มต้นขึ้นคนเราทําดีไม่แพ้ ทำชั่วต้องถอยหลัง